ดีครับ อัปเดตส่วนของแผนน้ำมันกันนะครับ จากราคาน้ำมันก็มีการนะครับทะลุต้านนะครับต้านของ time frame week นะครับ ถ้าหากเราดูใน time frame week เนาะ จะเห็นได้ว่านะครับ แท่งเทียนของชุดนี้เนาะชุดเนี้ย ได้มีการยืนนะครับทะลุมา test แล้วก็ overlap ขึ้นไปแถวโซน ต้าน 74 นะครับจุด390 ที่เรามองไว้นั่นเองนะครับ โดยต้านถัดไปนะครับก็มองในกรอบ 74.390 ถึง 76 นะครับ ซึ่งเป็นกรอบที่เขาจะน่าจะได้ดันราคาขึ้นไปในโซนถัดไป หากมีการย่อลงมาก็มีเทรนนะครับสำหรับขาขึ้นในการรองรับอยู่นะครับ โดยรับนะครับอยู่ที่โซน 72.318 นะครับ 70.836 นะครับ 70.836 เนาะ และรับอันสุดท้ายนะครับ 69.205 ครับ หากหลุด 69.205 นะรอรับที่ 68 เลยนะ แต่ตอนนี้มันเริ่มยืนเทรนเนาะ เริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับในระยะสั้นแล้วนะครับ สะสมราคานะครับรอการ breakout เอง อาจจะมีการมา test trend ในโซนก่อนเนาะ test ในโซนเทรนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ากรอบ supply นะครับอยู่ในกรอบ 76 ถึง 74.390 เนาะ ก็ถ้าหากยืนราคาปิดเนื้อนะครับ อิ่มๆได้แถวโซน 74 เนี่ย ก็มองดันราคาได้ถึง 76 เลยนะครับ อัปเดตในส่วนของน้ำมันนะแผนน้ำมันก็ประมาณนี้เนาะ รอย่อ buy ก็ เป็นมุมมองที่ safe กว่านะครับ ขอบคุณครับ